สวัสดีครับ พอดีนะครับมีพี่ที่เล่นพระด้วยกันนะครับ เอาพระเครื่องมาแบ่งปันให้นะครับ มีปีส่วนมากเป็นรูปปี63นะครับมี61มี61หลังสายสิญจน์อยู่1บานนะครับ แล้วก็ รูปยันคู่อันนี้รูปนี้แพงอยู่นะครับ อันนี้เป็น61ยันคู่ประสบการณ์นะครับ ใคร ที่ติดตามสายหลวงพ่อกวยจะรู้นะครับ รูปรุ่นนี้เล่นกัน หลายพันนะ แล้วก็เหรียญปี63นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายราคาให้ฟังนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รูปรุ่นนี้นะครับปี63นะอันนี้ ไม่มียันนะ รูปรุ่นนี้นะครับ เอาบานละ300 บาทนะพี่นะบานละ300 บาท หลังตะวันนะครับ หลังตะวันก็300 บาทนะพี่นะ300 บาท ยันคู่ปี63นะพี่นะเอา400 บาท รับประกันแท้ทุกองค์นะครับพระจากร้านนะครับ สแกนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็61นะพี่นะ61หลังสายสิญจน์นะเอา400นะครับ61หลังสายสิญจน์นะนั่งกระดาน3แผ่นเอา400 บาท61ยันคู่นะครับ หลังจีวรนะครับ นิยมสุดนะครับ อันนี้เปิดไว้1,800นะพี่นะเปิดไว้1,800ถือว่าได้มาไม่แรงมากนะครับ ก็เปิดบวกบางๆนะครับ เอา1,800รับประกันนะพี่นะ ใคร เปิดเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่นี้ผม เน้นเอาไวนะครับ เอา1,800 บาท ปี61นะนี่ปี61นิยม แล้วก็ เหรียญปี63อัลปาก้านะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่นะครับ สวยผิวกระจกเลยนะพี่นะนี่เอา 1,000 บาทนะพี่นะอัลปาก้าปี63นะครับ พระไม่มีรอยใช้นะอยู่ในซีลนะ ผิวสวยๆ พร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่นะดูขอบนะ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ที่ออกจาก ช่องปั้นก้าชัยนาทนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มานะพี่นะไลน์ ACALLVETE นะครับ เป็น ID ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ